วันนี้พาฟ้าน้อยมาวัดไร่แตงทองมาไหว้หลวงพ่อหลิว บรรยากาศที่วัด สวยงาม เงียบสงบ เย็นดี นี่แหละ วัดไร่แตงทองหลวงปู่หลิว ที่มีความสวยงามที่สุดในประเทศไทย สวยงามที่สุดในประเทศไทย
ที่จุดที่หนึ่ง และจุดที่สอง จุดที่สาม จุด กำลังจะไปจุดที่สี่กัน จุดที่สี่ และก็จุดสุดท้าย ของวันนี้